สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนทั่วโลกนะคะ ที่เป็น FC แม่ติ๋วจ้ะ มาจ้ะพากินข้าวต้มจ้ะ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ มีแคบหมูด้วย สดร้อนๆจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆใส่น้ำก๋วยจั๊บร้อนๆ เป็นหยังคลิปยายจะมีแต่กินข้าวต้มกับก๋วยจั๊บเพราะว่ายายถ่ายตอนเช้าเนาะ ช่วงเช้ายายนี่ยายจะกิน มานาฬิกา 11 โมง หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วอาบน้ำ ก็จะกินจ้ะ กินนี่เสร็จแล้ว ก็คือจะเป็นกาแฟกับกล้วย ยายติ๋วจะกินกาแฟ หลังกินข้าวจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจ ยายติ๋วไปหาเพื่อนอยู่ใต้คลิปนะคะ ช่วงนี้ยายกำลังม่วนกับบ้านฟ้าอยู่จ้ะ <laughs> บ้านแดงก็เลยโดนๆเขามาจอดเพื่อนนึงแล้วก็ค่อยไปเบิ่งคอมเมนต์ให้เพื่อน บ้านแดง แต่ว่าช็อตมันจะต้องลงทุกวัน คลิปก็ลงคือกันจ้ะ ถ้ามีเพื่อนมาเมืองให้ฮอดร้อยแล้วก็ลง ถ้ายังบ่ฮอดก็เอาไว้หั่นล่ะเราไปหาเมืองเพื่อนก่อนให้เพื่อนมาเมืองให้ เดี๋ยวมีโอกาสแม่ติ๋วก็จะขึ้นไร่บ้านแดงนะจ๊ะ แคบหมูนี่ทอดใหม่ๆนะคะ อยู่ตลาดวัดธาตุ ไม่แพงเด้อ ถุงละ20 บาท แต่ก่อนยายติ๋วก็ทำขาย คลิปเก่าๆบางทีมันก็เด้งมา ก็ทอดแคบหมู แม่ติ๋วมาอยู่ทำช่วง โรคโควิดเข้ามา ข้าวต้ม ฮ้อนอยู่แต่ว่าก็ฮ้อนกินได้ บ่ฮ้อนจัดคือเทื่อแรกเทื่อแรกยายติ๋วได้คนไว้ซะก่อน ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่มาติดตามให้จ้ะ รู้สึกว่ายอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นจ้ะ บ้านแดง ข้าวต้มเนาะ กินกับปลาอินทรีเนาะ ปลาทูเค็ม ปลาอินทรี ผักกาดดอง พี่น้องจ๋า มัวแต่กินกับคุย ลืมเบิ่ง 7 นาทีแล้ว ยาวแล้วจ้ะ แล้วจะว่าขอขอบคุณทุกเลิฟ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มากินข้าวต้มกับแม่ติ๋วก็จะซดนี่แหละค่ะ ค่อยซดไป คนบ่มีแข้ว หากอยากกินแคบหมูจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ